สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel PattyPatty นะคะ ก็วันนี้วันศุกร์เนาะ แพทก็จะมาชี้แจงนิดนึงนะคะว่า แพทจะอาจจะลงคลิปประมาณศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าจันทร์ถึงวันจันทร์วันอังคารพุธพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยติดเรียนค่ะ ก็เลยอาจจะไม่ทำคลิปนะคะ ก็วันนี้จะเห็นอวตารแพทแปลกๆใช่ไหมเอ่ย ค่ะ แพทแอบอัปเกรดตัวเองนิดนึง น่ารักเนาะ <laughs> ก็ยังไงก็ add ได้นะคะ แต่ที่จริง ใจจริงอ่ะ คือที่ชุดที่ใส่เนี่ย สุ่มกาชามาแล้วคือแบบมันมี makeup ที่สวยมาก อยากได้อ่ะ นี่ถ้าแพทแบบ ยังไงอ่ะ ถ้าสุ่ม makeup ได้นี่แพทยอมเล่นเกมแนว horror เลยอะทั้งๆที่เป็นเกมที่แพทไม่ชอบเล่นมากที่สุดในบรรดาที่แบบ ปกติที่แพทชอบเล่นเกมนะ แต่แบบ ถ้าแพทสุ่มไอ้เจ้านี่ได้อะแพทยอมเล่นนะ ก็กะที่จริงอ่ะ ก็วางแผนว่าจะเล่นเกมแนว horror แหละ แต่ว่าคิดไปคิดมา ถ้าสุ่มได้ makeup จะเอา จะเล่น จะยอมเล่น <laughs> เอาสิ จะยอมเล่น เนี่ยอยากได้มากเลยมันสวย มันเข้ากับชุดนะผมมาก ก็มันมีกาชาใหม่มา แล้ว cash แพทก็ยังไม่เติม จะร้องไห้ แล้วแพทจะเอาเวลาไหนเติมไปจ้า <laughs> อันนี้ก็ ขอดู มาเราก็มาดูกาชากันเนาะ แต่แพทไม่ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ my god ไม่นะ ไว้ดูทีหลังดีกว่านะ อ๊าก <laughs> ก็ถ้าแพทพูดเสียงอะไรแปลกๆก็ขออภัยนะคะ ก็อาจจะมาแค่แป๊บเดียว แต่ก็นะ โอ๊ย ทำไมเน็ตเป็นไรเนี่ย ขอบคุณพระเจ้า ก็ ตีมบ้านเป็นนิดหนึ่ง จะเข้าบ้านทำไมอีแพท ก็อาจจะมาแนวแปลกๆเนอะ ดูก็สวยดีค่ะ แต่ว่าก็ยังไงก็แพทมาแค่นี้เนาะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะคะ อ้อ อีกอย่างหนึ่ง ถ้าขี้เกียจหาตัวแพทก็ เอาไปที่แป๊บนึง นี่ก็รหัสอวตารแพทนะคะ PG P 2727453 0601 เนาะ ก็สามารถเพิ่มมาได้นะจ๊ะ แพทกะว่าจะถอนการเล่นเบื้องต้นนะ คือแพทมีเทคนิคเล่นนิดนึง แค่สั่นหน้าเร็ว แล้วก็เงินก็ที่เหลือก็สามารถทำได้ แต่ถ้าอยากให้ทำก็จะทำหรือเปล่า หรือไม่งั้นก็แพทอาจจะทำเองก็ได้ ก็งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บายค่ะ ฮี เข้าบ้านอีกแล้วอีแพท แอะ